เออ478ไหน ไม่ได้ซื้อไม่มี
ภายในเดือนธันวาต้องเสร็จ การลงทะเบียนนักการเมืองบางคนที่อยู่ในสคบเขาก็ต้องการเอามาเป็นผลงานที่ศาลากลางจังหวัดมันก็เลยทำให้พวกเราล่าช้ามาถึงปัจจุบันนี้ นะครับแต่ผมเชื่อว่า นะครับในระบบสั่งซื้อสั่งจอง100,000 ราย นะครับอันนี้ผมขอชี้แจงตามนี้นะครับ น้องกัน นะครับ ตัวละ250 บาท หวยออนไลน์จะมาแทนที่ แต่ว่าก่อนที่จะมาก็คือเขาต้องทำใบทางพิจารณ์ก่อน นะ 6 ตุลาเนาะวันนี้ถือว่าเป็นการประชุมใหญ่ของ โมคะเพราะว่าไม่ประกาศตามระบบของสำนักงานกองสลาก มันก็เลยผิด วันนี้ผมมีนักข่าวมาด้วย แล้วก็จะมีการยื่นเห็นหรือยังครับวันนี้เรามีมติร่วมกันนะครับสาเหตุผมจะทำไว้ฟังนะครับว่าโควต้าสำรองเนี่ยมันเกิดขึ้นปีหนึ่งประมาณ2 ครั้งถึง3 ครั้งอย่างสุรินทร์ไม่ใช่เมืองหลวงของผู้ค้าลอตเตอรี่เขาเปิดปีหนึ่งกี่ครั้งครับรู้ไหมครับ2 ครั้งถึง3 ครั้งนะครับเดี๋ยวเราแป๊บนึงครับ หลังจากที่เราประชุมกับคณะกรรมการเมื่อวาน ที่ผมเกริ่นมาตั้งแต่แรกนะครับว่า ทำไมพวกเราเนี่ย ผมเปรียบฉบับแก้ไขเพิ่มเติมปี 62 คือแก้ไขเพิ่มเติมมาจากพ.ศ. 2517 ถามก่อนว่าพวกท่านอยู่ได้ไหม คืออย่างนี้ครับขายเกินราคาตามที่รัฐกำหนดเนี่ยปรับ 10,000 บาทหรือจำคุกไม่เกิน1 เดือน นะครับพวกท่านก็เลยอยู่ในมาตรานี้เขาเพิ่งแก้ไปปี 62 นี่เองครับเห็นไหมเขาก็แก้เหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่แก้เขาก็แก้กฎหมายเหมือนกันการแก้กฎหมายหนึ่ง จะให้ยกเลิกการจับกุมเพราะการจับกุมนั้นใช้มา2 ปี 3 ปีแล้ว ลอตเตอรี่ไม่ได้ถูกลงมันยังเกินราคาอยู่เพราะเขาออกมาตรงนี้เขาออกมาควบคุมไม่ให้ขายเกินราคาตามผู้ที่วังสะพุงเพราะเราเขาไม่ได้สนใจพวกเรา แต่สำนักงานกองฉลากมีรายได้อันดับที่เขาทำโดยมิชอบเนี่ยจะถูกยกเลิกทั้งหมดมันจะพ่วงกัน เข้าใจไหมครับ ผลการตัดสินของปปช.จะมีผล กับผูกพันกับทุกองค์กร เห็นหรือยังครับอันนี้เข้าใจตาม
นั้นจะถูกเป็นโมฆะทันที มันจะกลับไปไหนคะ ก็กลับมาหาพวกเรานะคะดังนั้นวันนี้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้ใช่ไหมคะว่าเราจะยื่นเรื่องอะไรใช่ไหมคะอย่ากลับไปแล้วบอกจับมือนะ สวยเลยสองคนที่สวยอีก เข้าใจ
ได้ เห็นหรือยังครับ นี่คือผลที่เราจะได้
ในเมื่อไม่ถูกต้องใช่ไหมคะท่านประธานในเมื่อมันไม่ถูกต้อง
นะครับ ใครเห็นชอบยกมือเลยนะครับยกมือค้างไว้นะครับ วาระที่สำคัญที่สุดก็คือหนึ่งนะครับของมติที่ประชุมในเรื่องของ การยื่นยกเลิกโควต้าบัญชีสำรองนะครับ ของสำนักงานฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่เราตรวจสอบแล้วว่ามันไม่ถึงผู้อำนวยการกองฉลากครับให้ยกเลิกในประเด็นนี้ครับแล้วก็ ประเด็นที่2ก็คือ1นะครับให้ตรวจสอบคณะทำงานทั้งหมด นะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้น พี่น้องชาวจังหวัดเลยเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากพวกเรานะครับในฐานะ ชมรมเครือข่ายผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยจังหวัดเลยนะครับได้เข้าไปตรวจสอบแล้วไม่ชอบมาพากลเราก็เลยยื่นให้ปปช.ตรวจสอบคณะทำงาน ของจังหวัดทั้งหมดครับผม คือจริงๆแล้วนะครับ ในการประกาศให้ลงทะเบียน ตัวแทนจำหน่ายฉลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับตามระเบียบของสำนักงานกองฉลากนั้นต้องประกาศให้จังหวัดเลยนะครับและประชาชนทั่วไปได้รับทราบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ต้องมี ภาคส่วน ของไม่ว่าจะเป็นเอกชนราชการต่างๆเนี่ยเข้าร่วมเป็นสักขีพยาน เมื่อได้มาแล้วรายชื่อ100รายนี้ต้องประกาศตั้งแต่ปี57เป็นต้นมานะครับจังหวัด คนที่ว่าเคยทำดีให้กับประเทศชาติหรือว่าเป็นภาพลักษณ์ของที่ดีนะครับ ผมว่ามันก็เป็นเครื่องพิสูจน์เป็นเครื่องกลั่นกรองว่าท่านดีจริงหรือไม่ นะครับเพราะว่าที่เราทำเนี่ยเพราะเราไม่มีอคติกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เราทำเพื่อของคนจังหวัดเลยครับผม7 ถึง 19 มีนาคมที่จะมีประกาศให้ลงทะเบียนบัญชีสำรองนะครับ ผมได้รับประสานงานทางจังหวัดนะครับให้ ชมรมของเรานะครับอำเภอละ2 คนไปเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ภาคสนามที่อำเภอครับประจำอำเภอผมก็คิดว่าน่าจะเป็น เรื่องของความโปร่งใสนะครับ มาเป็นอันดับแรกเพราะว่าที่ผ่านมาในจังหวัดเลยมันไม่เคยมีปรากฏการณ์อย่างนี้มาก่อนนะครับเพราะว่านี่ถือว่าเป็นครั้งแรกผมคิดว่าได้รับความสนใจจากพี่น้องจังหวัดเลยผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอนครับ
ทางชมรมมีความภูมิใจไหมตรงนี้
ก็ถือว่า ตั้งแต่ก่อตั้งมา 6 ตุลาเป็นต้นมานะครับ ชมรมของเราก็มีความเคลื่อนไหวแล้วก็ติดตามช่วยเหลือพี่น้อง แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่เรากำลังจะทำอยู่คือการแก้พระราชบัญญัติสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เรื่องของการจับกุมนะครับ เราก็จะยกเลิกเรื่องการเพิ่มส่วนรายได้ให้กับผู้ค้าลอตเตอรี่ครับ เราก็จะทำไปควบคู่กันครับผม เราจังหวัดเลยเนี่ย เป็นผู้ค้าอยู่ทั้งในระบบจริงๆ แล้วก็ไปกลับเนี่ยประมาณเกือบ 40,000-50,000 ราย เราคิดว่า 12,000 รายเนี่ยเราคิดว่าได้แน่นอนจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายในการแก้กฎหมายเนี่ยเขาให้แค่ 10,000 ราย แต่เราเผื่อไว้สำหรับคนที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ประมาณ 2,000 ราย คิดว่าไม่มีปัญหาครับ
คาดว่าจะเริ่มยื่นได้เมื่อไหร่
ผมคิดว่าให้เวลากับคณะร่างพระราชบัญญัติหรือแก้กฎหมายตัวนี้นะประมาณ 3 เดือนที่เราในไทม์ไลน์ของเรา นะครับ 1 เดือนเนี่ยน่าจะเห็นร่างแล้ว แล้วก็อีก 2 เดือนเนี่ยก็น่าจะ รวบรวมรายชื่อครับ ไม่เกิน 3 เดือนครับผม